พรรคเพื่อไทยยอมให้พรรคก้าวไกลหรือกลุ่มส้ม มาครอบงำพรรคจนเกือบพรรคแตกครับ หลายคนนะครับตอนนี้เริ่มที่จะมีกระแสตีกลับหลายๆทางเพราะว่ามองเห็นได้ชัดแล้วว่า กลุ่มส้มเนี้ยเป็นกลุ่มใหญ่มีความต้องการที่แท้จริงไม่ได้ต้องการที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างที่ว่าต้องการที่ จุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือล้มพรรคเพื่อไทยแล้วก็ จัดการกับคุณทักษิณเท่านั้นเองมันกลายเป็นเรื่องความลับแตกมามันถึงสมัยก่อนเราเห็นไหมครับตอนที่พรรคเพื่อไทยเรายังไปเชื่ออยู่ว่าเสื้อแดงต่างๆที่จะไปรวมมือกับเสื้อส้มเนี่ยคือนักต่อสู้คือนักประชาธิปไตยแต่แล้วนะครับเอามาให้เขาเคลมตั้งแต่เรื่องเก้าสิบเก้าศพก็มาให้กลุ่มส้มกลุ่มด้อมส้มต่างๆเอามาเคลมเอามาอ้างอิงว่าจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเสื้อแดงโดนสังหารเก้าสิบเก้าศพแล้วไม่ได้รับความยุติธรรมทั้งๆที่กลุ่มที่เอามาอ้างนั้นไม่เคยที่จะไปช่วยเหลืออะไรเก้าสิบเก้าศพเลยนะจนแบบว่ามีตัวแทรกตัวซึมเข้ามาทำให้พรรคเพื่อไทยเกือบจะแตกมาแล้ว นะครับแต่ยังดีนะครับ ที่พลิกขั้วกลับมาทัน ทุกอย่างมันเริ่มที่จะเห็นเด่นชัดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยแหละหลายๆคนก็มองออกว่าโจมตีเพื่อไทยเราก็ไม่ว่าอะไรพอหลังๆมาเริ่มที่จะมางงงงงงแงเริ่มที่จะตัวเองที่มั่นใจว่าตัวเองได้คะแนนเสียงเยอะกว่าคนอื่นเขาแล้วก็จะมาข่มทุกๆพรรคเขาแล้วก็จะใช้วิธีการที่ใช้อยู่ก็คือเนี่ยครับจะครอบงำทุกๆพรรคและจะหาวิธีการ จัดการสั่งการทุกๆพรรคเขาไม่เอาด้วยทีนี้เพราะเขาไม่เอาด้วยโอ้โหกลายเป็น คล้ายๆว่าแต๋วแตกเลยครับแต๋วแตกเลยกรี๊ด กรี๊ดลั่นประเทศเลยบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ดีอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ดีอย่างนี้พรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้เกลียดไปถึงคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์โอ้โหเกลียดมากๆเกลียดเข้ากระดูกดำอ้าว อยู่ดีๆไอ้เราตอนที่ วันที่สิบสามโหวตนายกไม่ผ่านไอ้เราอยู่ฝั่งเดียวกันเราอุตส่าห์สงสารมาเราอุตส่าห์แบบอืมกำลังแบบอยู่ในฟิลที่แบบ เห็นอกเห็นใจนะพูดตรงๆวันที่สิบสามแต่วันที่สิบสามเนี่ยตัวเองนะเป็นคนฆ่าตัวตายนะแล้วก็จะอดไปเลยอดไปเลยหลังจากนี้เพราะหลังจากนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะวนกลับมาที่เดิมคือ เสื้อแดงก็จะเป็นกลุ่มของเสื้อแดงส่วนเสื้อส้มจะไปอยู่กับสลิมกับใจหรือจะไปอะไรก็ไปของตัวเองไปพวกเราไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นเรื่องมันเป็น ที่เขาตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทุกๆคนก็คงจะเข้าใจว่า เราอยากให้กับพรรคก้าวไกลได้เป็นนายกคนถัดไปถ้ารอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร เราคิดไว้แล้วแต่การโหวตนายกแหละว่าเออถ้าวันที่สิบสามโหวตไม่ได้ ต่อมามันเป็นของเพื่อไทยถ้าเพื่อไทยได้เป็นนายกปุ๊บเนี่ยเออแล้วก็ประคับประคองดูแลน้องๆต่อไปนะเผื่อรอบหน้ายังไงเสียมีการเลือกตั้งมีการประเทศมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เตรียมที่จะตั้งน้องๆตั้งกลุ่มที่ฝั่งก้าวไกลขึ้นมาเป็นนายกต่อจากพรรคเพื่อไทยให้รับช่วงต่อจากพรรคเพื่อไทยแต่เรื่องราวมันไม่เป็นอย่างนั้นครับมันพลิกกลับมาทำให้พรรคเพื่อไทยอ๋อ มันไม่ใช่เพื่อนนี่หว่ามันคือตัวที่แทงข้างหลังดีๆนี่เองมันเป็นตัวที่คอยเสี้ยมคอยทำลายพรรคเพื่อไทยทำลายคุณทักษิณนี่เองอย่าให้มันได้เกิดนะครับ คุณจำได้ไหมครับว่า วันที่สิบสามน่ะเขาแค่ขอแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเองว่าเพื่อไทยเราก็อยู่ด้วยทางสวเขาขอแค่บอกว่าให้ถอยหนึ่งสองทางพรรคภูมิใจไทยก็ขอว่าให้ขอขอให้ถอยหนึ่งหนึ่งสองแล้วเขาจะยกมือช่วยนะเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขามีเสียงตั้งเจ็ดสิบเอ็ดเสียงถ้าเอ่อถ้าเผื่อถอยเรื่องหนึ่งสองอาจจะมีการที่ ไม่ไม่แสดงความคิดเห็นหรืออาจจะงดออกเสียงไปสักยี่สิบส่วนห้าสิบนั่นให้แน่นอนให้แน่นอนครับเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยถ้าเผื่อถอยเรื่องหนึ่งสองเขาให้แน่นอนส่วนสวนะครับสวที่มีอยู่ สองร้อยห้าสิบนั้น เขาให้แน่นอนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน อันนี้ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับแต่ผมผม ผมมาวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเผื่อถอยเรื่องหนึ่งสองยังไงเสียเสียงส่วนใหญ่มันไปกองอยู่ที่ แปดพรรคร่วมรัฐบาลแล้วแล้วก็จะมีพรรคอื่นๆที่ที่คอยจะมาจีบโดยเฉพาะนะครับฟังดีๆโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เขาก็จ้องตั้งแต่ตอนนั้นครับถ้าถ้าเผื่อว่าถอยเรื่องหนึ่งสองพรรคประชาธิปัตย์ เขาโดดขึ้นมาแหกมติพรรค มายกมือให้เลยทันทีครับไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าอย่างว่าแหละครับวิธีการการเดินเรื่องการเดินในการจัดจัดตั้งรัฐบาล ในเมื่อพรรคทำไม่เป็นเองพรรคก้าวไกลทำไม่เป็นเองแล้วก็มาโทษแต่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวอันนี้มันไม่แฟร์นะครับก็ยังดีนะครับที่พรรค เพื่อไทยหมุนกลับมาได้เร็วผมก็ยังบอกว่าดีมันจะได้ไม่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรค้างคากันเกือบแล้วนะเพื่อไทยเกือบพรรคแตกแล้วนะ ดีที่หันทันครับ